สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอูช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะอันนี้เคสอาการลูกค้าแจ้งว่าเครื่อง กินน้ำมันเครื่องนะ เบื้องต้นนะท่อแตกด้วยท่อขาดเดี๋ยวเอาท่อไปเชื่อมเหมือนเดิม
เดี๋ยวถอดตอนเสร็จ
แล้วก็ ดูนะฮะอันนี้เดี๋ยวติดเครื่องทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะฮะก็จะมีอาการ จะมีควันออกมาเป็นลูกนะข้างหลัง ดึงไอดูกัน ไอเครื่อง ก็จะมีไอขึ้นมาประมาณนี้ เบิ้ลเลยเบิ้ลออกมาเป็นลูกเนี่ยมาเบิ้ลเป็นลูกเลย เดี๋ยวมาเบิ้ลดูนะดูควัน เบิ้ลแรงๆเลยนะ ก็ควันขาวออกมาเป็นลูก หลังจากยกเครื่องลงมาแล้วเรามาดูฝาสูบกันนะฝาสูบตัวนี้ฝาสูบผุนะฮะอันนี้ผุ น้ำลงเข้าไปในหัวลูกสูบด้วยนะอันนี้ไม่ไหวแล้วต้องเปลี่ยนฝาสูบใหม่นะครับ ฝาสูบนี้ไม่สามารถใช้ได้นะฮะ บอกด้วยนะดูนะฮะอันนี้ก็จะมีคราบดำๆนะซีลหลอดวาล์วรั่วด้วยนะ อันนี้คือพูดง่ายๆเลยฝาใช้ไม่ได้ตามนี้เลย มาดูแหวนนะดูกันจะชัดเลย หลวมมากครับใช้ไม่ได้เลยแต่ก็จะเปลี่ยนทั้งหมด4ลูกเลยนะสำหรับเครื่องตัวนี้นะเซตใหม่เหมือนเครื่องใหม่ไปเลยฮะ อันนี้เสื้อสูบมาแล้วนะตีปอก4ลูกนะ4หลุมนะ แล้วก็ฝาสูบเปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนเสื้อฝาสูบนะแต่วาล์วเดิมนะเนื่องจาก ฝาเก่าอันนี้ฝาเก่าผุนะเสื้อผุ เปลี่ยนเป็นเสื้อตัวใหม่นะเป็นตัวหลบวาล์วนะตัวนี้แล้วก็ลูกสูบใหม่แหวนใหม่นะครับ ผ้าคลัตช์จานกดนะปลายวีนมูเล่หน้าเครื่องท่อน้ำสายพานไทมิ่งปั๊มน้ำนะลูกปืนกดคลัตช์ลูกปืนปลายเกียร์ท่อน้ำสายพานแอร์ไดชาร์จ ตามนี้เลย เซตนี้เลยนะ อันนี้ประกอบเสร็จแล้วนะ flywheel จานกดผ้าคลัตช์ใหม่ ตามนี้เลย มู่เล่ใหม่นะ แต่พานนิ่ง ปั๊มน้ำ โอเคลูกลอกเดิม ท่อน้ำแดง โอเคเดี๋ยวจะยกขึ้นแล้วนะ อันนี้หลังจากยกเครื่องขึ้นไปแล้วนะเดี๋ยวมาติดเครื่องดูกันนะ โอเค เครื่องติดง่ายนะ ก็ประมาณนี้เลยนะ โอเค ปิดไป ดูนะ โอเคฮะ เดี๋ยวก็จะรันเครื่องไว้นะเดี๋ยวไปลองขับกันเดี๋ยวอีกทีหนึ่ง สำหรับคันนี้นะเราไปลองวิ่ง test มาแล้วรันเครื่องแล้วนะไปวิ่งมาอยู่ประมาณเกือบ100กิโลนะ อันนี้คือฟิตเครื่องใหม่นะเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนใหม่นะ ยกเซตนะแล้วก็ฝาสูบเปลี่ยนนะครับ ตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาติดเครื่องฟังดูนะ โอเคเครื่องติดเดินนิ่งนะอันนี้เพิ่งจะมาจอดนะความร้อนก็ เกือบครึ่งหนึ่งเพิ่งจะมาจอด เครื่องติดง่ายเร่งปกตินะ เบิ้ลไม่มีควันนะควันไม่มีขาวออกจากท่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องหน้าตาเครื่องกันเครื่องหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นฝาตัวใหม่นะ แค่ฝาวาล์วเป็นรุ่นเก่าดูสังเกตที่บ่านะครับ บ่านี้นะ บ่า อันนี้ฝารุ่นใหม่นะ โอเคเครื่องเดินนิ่งนะ ดูไอนะครับ ไม่ดันนะไม่มีไอดันจบสวยๆนะ คันนี้ก็จะมีเพิ่มเติมนะก็คือเปลี่ยนพวกลูกมงลูกหมากนะเก็บช่วงล่างวิ่งสะบัดนะจัดทรงใหม่ สวยๆตามนี้เลยนะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคุณลูกค้าทางโซนพิษณุโลกนะเอามาให้ตรวจเช็คแล้วก็ maintenance กันนะให้รถพร้อมใช้นะลูกค้าเพิ่งซื้อรถมานะ ตามนี้เลย สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ 0802222002 นะ
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้น ทาทา ชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ